สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆกันต่อนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาฝึกพูดภาษาอังกฤษประโยคสั้นๆ ง่ายๆ ที่มักเจอบ่อยใช้บ่อยนะครับในชีวิตประจำวัน 100 ประโยคง่ายๆนะครับ ประโยคประมาณ 2-3 คำเท่านั้นเองนะครับ เป็นประโยคเจอบ่อย เราจะได้ฝึกนะครับ แล้วก็นำประโยคเหล่านี้ไปฝึกพูดได้เลยนะครับ ส่วนประโยคนะครับจะมีอะไรบ้างเราไปฝึกกันเลย อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆนั่นเอง I'm back. I'm back. I'm back. ฉันกลับมาแล้ว Up to you. Up to you. Up to you. แล้วแต่คุณ เป็นประโยคประมาณนี้นะครับ สั้นๆ ง่ายๆเลยนะครับ เราต้องฝึกนะครับจำให้ได้จะได้นำประโยคเหล่านี้ไปฝึกพูดได้เลยนะครับ Let it go. Let it go นะครับ พูดเร็วเป็น Let it go. Let it go. ปล่อยมันไปนะครับ ช่างมัน I'm kidding. I'm kidding. I'm kidding. ฉันล้อเล่น Let it be. Let it be. Let it be. ปล่อยให้มันเป็นไปเถอะ Cheer up. Cheer up. Cheer up. ร่าเริงหน่อย ถ้าเราจะบอกว่าน่าเสียดายจังนะครับ ประโยคนี้ก็ฝึกนำไปใช้ได้เลย What a pity. What a pity. What a pity. น่าเสียดายจัง หรือประโยคนี้ก็ได้นะครับ What a shame. What a shame. What a shame. น่าเสียดายจัง ถ้าจะบอกว่ามื้อนี้ฉันเลี้ยงเองนะครับ ประโยคนี้ก็ฝึกนำไปใช้ได้เลย It's on me. It's on me. It's on me. ฉันจะจ่ายเองนะครับ ก็คือจะจ่ายจะเลี้ยงเองนั่นเองนะครับ That's not fair. That's not fair. That's not fair. มันไม่ยุติธรรม Try it. Try it. Try it. ลองสิ Just a moment. Just a moment. Just a moment. รอสักครู่นะ Just a little. Just a little. Just a little. แค่นิดหน่อย Of course. Of course. Of course. แน่นอน Time to go. Time to go. Time to go. ถึงเวลาต้องไปแล้ว It's my turn. It's my turn. It's my turn. ถึงตาของฉันแล้ว Leave me alone. Leave me alone. Leave me alone. อย่ามายุ่งกับฉัน ก็คืออยากอยู่คนเดียวนะครับ ก็คือปล่อยฉันอยู่คนเดียวนั่นเองนะครับ ประโยคนี้ How much? How much? เท่าไหร่หรอ ก็คือเท่าไหร่นะครับ It's too late. It's too late. It's too late. มันสายเกินไปแล้ว I'm ready. I'm ready. ฉันพร้อมแล้ว ถ้าเราพร้อมนะครับ จะไปแล้วพร้อมแล้วนะครับ ประโยคนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ I'm ready ก็คือพร้อมแล้วนั่นเองนะครับ It's over there. It's over there. It's over there. มันอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็คือ over there ตรงนั้นนั่นเองนะครับ How wonderful. How wonderful. How wonderful. ช่างวิเศษจริงๆนะครับ ก็คือมันสวยงามจริงๆนั่นเองนะครับ Take it easy. Take it easy. Take it easy. ทำใจให้สบายนะครับ ใจเย็นๆ Keep it up. Keep it up. Keep it up. ทำต่อไปนะ That hurts. That hurts. That hurts. มันเจ็บ See you. See you. แล้วเจอกัน It's tough. It's tough. มันยาก มันแข็งแรงนะครับ Tough แปลว่ายาก I'll take it. I'll take it. I'll take it. ฉันจะเอาอันนี้หรือรับอันนี้แหละ Slow down. Slow down. Slow down. ช้าลงหน่อย Me too. Me too. ฉันก็เช่นกัน Think about it. Think about it. Think about it. คิดดูแล้วกันนะ No worries. No worries. ไม่ต้องกังวล That's enough. That's enough. That's enough. พอแล้ว I think so. I think so. I think so. ฉันคิดว่าอย่างนั้น You are lying. You are lying. คุณโกหกอยู่ It's funny. It's funny. มันตลกดี Anything else? Anything else? อื่นๆอีกไหม เอาอะไรอีกไหม ประมาณนี้นะครับ Keep going. Keep going. Keep going. ทำต่อไป Have fun. Have fun. Have fun. ขอให้สนุกนะ Good night. Good night. Good night. ฝันดีนะ Time flies. Time flies. Time flies. เวลาผ่านไปเร็ว Good timing. Good timing. Good timing. เวลาเหมาะเจาะมาก Time's up. Time's up. Time's up. หมดเวลาแล้ว Time will tell. Time will tell. Time will tell. เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ No time to lose. No time to lose. No time to lose. ไม่มีเวลาจะให้ผ่านแล้ว Save time. Save time. รักษาเวลา Waste time. Waste time. Waste time. เสียเวลา Spend time. Spend time. Spend time. ใช้เวลา เช่น spend time together ใช้เวลาร่วมกันนะครับ Kill time. Kill time. Kill time. ฆ่าเวลา Have time. Have time. มีเวลา Run out of time. Run out of time. Run out of time. เวลาหมดแล้ว Out of time. Out of time. Out of time. เวลาไม่พอ Every time. Every time. Every time. ทุกครั้ง All the time, all the time, all the time, all the time ตลอดเวลา Daytime, daytime กลางวัน Nighttime, nighttime กลางคืน Bedtime, bedtime เวลานอน Lunchtime, lunchtime เวลาอาหารกลางวัน Good time, good time, good time เวลาที่ดี Lifetime, lifetime ช่วงชีวิต Peace time ช่วงเวลาสุขสงบ โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการฝึกพูดประโยคภาษาอังกฤษนะครับ ประโยคสั้นๆ ง่ายๆ ใช้บ่อยนะครับ 100 ประโยคง่ายๆ นั่นเองนะครับ มีประมาณ 2-3 พยางค์เท่านั้นเองนะครับ เป็นประโยคง่ายๆเลยนะครับจำได้ง่าย ขอแค่ฝึกบ่อยๆนะครับ เราจะได้จำได้ แล้วก็นำประโยคเหล่านี้ไปฝึกพูด และเราจะเข้าใจนะครับว่าประโยคนี้แปลว่าอะไรนั่นเองนะครับถ้าเราได้ฟังบ่อยๆนะครับจำได้แน่ และก็รู้ความหมายอย่างแน่นอนเลยนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ใครชอบก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆนั่นเองนะครับ ตอนนี้เรามี Super Thanks แล้วนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับ ให้กำลังใจนะครับที่จะผลิตงานออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถที่จะกดแล้วก็ส่งกำลังใจ support ได้นะครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับ เอาไว้เจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ